Horizon U K. Now, I've dealt with cold and snow before. I grew up here, remember.
อ่าผมสวัสดีทุกคนนะผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Forza Horizon สี่
With all the great racing and events on the programme,
นะครับผม ถ้าจะให้ผมพูดถึงสุดยอดรถ
little strategy is disappearing
จี ดี เอ็ม ในสมัยยุค
It's just
เก้าสิบนั่นเอง
other options. Let me know. Meantime, let's warm up with some tunes.
คงหนีไม่ พ้นเจ้า NXS นะครับผม ก็คือ Honda NXS นั่นเองนะครับ เป็นเครื่อง วี แปด แล้วก็ วี เทค ด้วยนะครับผม อ่า คันนี้ตัวถังทำจากอลูมิเนียมนะครับผม สวยมากนะครับผม เป็นรถที่ทุกคนปรารถนาจะมีในสมัยยุค เก้าสิบ นะครับผม เป็นรถในฝันเลย เอ็น เอส ย่อมาจาก New Sport Car นะครับผม ส่วน X นั่นก็หมายถึงโลกที่ไม่มีใครรู้จักนะครับผม อ่ะ วันนี้เราก็จะมาเล่นคันนี้กันนะครับ อ่า เรามาลองรถในฝันของผู้ชายหลายๆคนกันนะครับผม ก่อนอื่นนะผมขออนุญาตเอาเจ้า NXS คันนี้ไปแต่งเพิ่มก่อนนะครับผม อ่า เดี๋ยวผมขอ ดู แผนที่ อ่า เราก็จะไปบ้านเรา อยู่ไหนอ่ะ โอ้ยอันนี้ สามแสนห้า มีตังสองแสนหก อันนี้บ้านเท่าไหร่ โอ้ อันนี้สิบล้าน แป๊บนึงฮะ อ๋อ เราไปนี่กันเลย โอเค เราจะนำเจ้า NXS ไปแต่งเพิ่มความเร็วกันนะครับผม
In four hundred meters, turn left.
ปกติก็เป็นปีศาจแห่งท้องถนนอยู่แล้วนะผม ถ้าเอาไปแต่งเพิ่มเนี่ย คือสัตว์ประหลาดไปเลยทีเดียว อันนี้คือ King of Car ใน Japan แล้วนะผม
Turn left.
อ่า แล้วก็เป็น King of Car ใน
In one hundred meters,
Thailand ด้วยนะผม ด้วยความสวยของมันนะครับผม ช่างบาดตาบาดใจ เอาเลยเลย <laughs> พูด อีกครั้งแล้วเนี่ย พูดแบบ ลืมทางตลอดไม่ได้ โอเค ค่อยๆไปนะครับผม ช่วงนี้หิมะตกนะครับผม เราขับรถเร็ว และขับรถแรงไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะครับผม เพราะว่าหิมะทำให้ บดบังวิสัยทัศน์และทำให้รถเราเสียอา
In four hundred meters,
การนะครับผมคือเสียการทรงตัวนั่นเองนะครับ
turn left.
เราก็จะนำรถของเราไปแต่งเพื่อเพิ่มสมรรถนะ ของรถคันนี้นะครับผม
Turn left.
อ่า โอเค ไปกันเลยครับ
In one hundred meters, turn left.
โอเคครับผมเรามาถึงบ้านกันแล้วนะผมมากับสภาพรถที่ยับเยินยู่ยี่จริงๆเลยนะเรามาแต่งรถเพิ่มกันดีกว่าครับผมนะ อัปเกรด โอ เค
Want to hook up your car with some huge upgrades?
อ้าวผิดผิดผิด
Every car you see here can have a body kit applied to them.
เอ่ อ
Zero to hero and all that.
อ่ะเรามาอัปเกรดรถของเรากันครับผม โอเค มาอยู่ของส่วนของเครื่องยนต์นะครับผม อ่ะเอาสุดไปแล้วแล้วกัน นี่ก็เอาสุดไปนะครับผม นี่ก็เอาสุดไปเลยแล้วกันโอเค นี่ก็สุดไปนะครับผม นี่ก็สุดนะครับผมของท่อนะฮะ นี่ก็สุดอีกเช่นเคยนะครับผม นี่ก็สุดนะครับ อ่านี่ก็สุดนะครับผม อ่าตอนนี้อยู่ที่แปดร้อยยี่สิบสี่แรงม้าแล้วนะผม ถือว่าได้อยู่นะฮะ เดี๋ยวผมอันนี้เอาต้องเอาที่ดีที่สุด โอเคงั้นเอาตัวนี้ไป เรามาดูตัวนี้โอเค ตอนนี้แปดร้อยยี่สิบห้าแรงม้าแล้วนะผม อ่าเรามาดูเรื่องของเบรกกันนะครับผม อ่าเรามาใส่ดิสเบรกด้วยนะ แปดร้อยยี่สิบเจ็ดแล้วนะผมมาดูของโช้คกัน โอเค โอ้โหนี้มันเตี้ยเลี่ยดินเกินไป อันนี้ เอางั้นเอาเตี้ยไว้ดีกว่านะครับผม <laughs> อ่านี่ก็สุดไปเลย นี่ก็สุดไปเลยครับผม นี่ก็ สุดเอ้ยอันนี้มันไม่ดีว่ะ เดี๋ยวผมขอตัวนี้ดูเออเอางั้นตัวนี้ไปก็พอนะครับผม อ่าเรามารีดน้ำหนักลงนะครับผม อ่าเรามารีดน้ำหนักตัวถังลงให้เบาลงนะฮะ ต่อมาเรื่องของช่วงล่างนะฮะอ่างั้นเอาสุดนี้ไปเลย อันนี้ก็สุดตอนนี้แปดร้อยห้าสิบสี่แล้วนะครับผม อ่าแปดร้อยห้าสิบห้าแล้ว อันเนี้ย โอ้โหอันนี้ไม่เพิ่มอะไรเลยแต่มันน่าจะช่วยในอันใดอันหนึ่งนะครับผมส่วนมา ล้อของเขาผมไม่แต่งล้อนะครับผมผมรู้สึกว่า ล้อเดิมก็น่าจะดีอยู่แล้วผมจะ ทำเรื่องยางดีกว่า อันนี้ยางวิ่งในหน้าหนาวนะครับผมเกาะถนนขึ้น เดี๋ยวผมเอาที่ดีที่สุดแล้วกัน งั้นเราอยู่หน้าหนาวใช่ปะเราก็เอาหน้าหนาวไปเลยแล้วกัน อันนี้ขนาดหน้ากว้างของยางนะครับผม ขนาดความกว้างของยางนะครับผม อ่ะ งั้นเอาตัวนี้แล้วกัน อันนี้ของล้อหลังนะฮะ อ่า เอาตัวนี้ไปเลย แม็กเราไม่เปลี่ยนนะครับผม แม็กเดิมมันดีสุดแล้ว อ่า เอ้ย อันนี้ทำไมมัน โอเค งั้นเอานี้ดีกว่านะครับผม เพื่อความปลอดภัยของตัวรถ โอเค เราจะออกจากซุ้มล้อไหมฮะ ให้มันโผล่ หรือยังไงดี งั้นเอาโผล่นิดนึงนะครับผม ทั้งล้อหน้าและล้อหลังนะฮะ อ่า ผสมผสานที่ลงตัว มาดูสปอยเลอร์กันนะฮะ อ่า ดูสเกิร์ตก่อนนะฮะ อ่า โอเค งั้นไม่แต่ง เอาเดิมๆไปแล้วกัน อ่า เดี๋ยวผมขอดูสปอยเลอร์แป๊บหนึ่ง ถ้าแต่งคือ อ่ะ เราแต่งก็ได้ฮะ อ่า ส่วนนี้คืออะไร อ่า มาดู อันนี้กัน โห ตอนนี้ เก้าร้อยละ ถ้าเราแต่งนี่คือ เก้าร้อย แรงม้าเลยนะ งั้นเอาสุดก็ได้ฮะ อ่า ห้าหมื่น โอเค ส่วนนี้ หนึ่งหมื่น อ่ะ จัดไปฮะ เทอร์โบว่าไง อ่า อันนี้เป็นเทอร์โบอะไรวะ เดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้น่าจะเป็น twin turbo เอาเป็น twin turbo หรือตัวนี้ดี งั้นเอา เดี๋ยว กราฟนี่จะหล่น เอานี้ดีกว่าฮะ ถ้าเอาเป็น twin turbo เทอร์โบแล้วกัน นะฮะ อ่ะ ติดตั้งไปทั้งหมด อ่ะ โอ้ หนัก ใช้เล่นนะฮะ โอเค ตอนนี้รถเราก็ได้ทำการแต่งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ส่วนเรื่องภายนอกนะครับผม ผมรู้สึกว่าผมไม่อยากแต่งอะไรมากนะครับผม เพราะว่า รถเขาก็ดูดีอยู่แล้วนะผม เดิมๆนะฮะ อ่า เดิมๆก็สวยอยู่แล้ว อ่า เป็นรถเครื่องวางกลางนะครับผม อ่า ไปกันนะผม ส่วนเรื่องความเร็วเนี่ย บอกได้คำเดียวเลยคือว่าสุดกว่าทุกคันแน่นอนฮะ ตอนนี้ผมได้ไปอัพทุกอย่างแล้วผม มีแรงม้า เก้าร้อย กว่าแรงม้าแล้วนะผม อ่า เราลองมาวิ่งถนนหลักนะฮะ อ่า ขึ้นมาละ อ่า ลองวิ่งดู โอ้โห อัตราเร่งเพิ่มความเร็วเนี่ยคือแบบเร็วมากครับผม แป๊บเดียว โอ้โห เก้าร้อย แรงม้าครับผม โอ้โห สุดจัดประหลาดบอกครับผมบอกเลย เดี๋ยวเราไปหาทางตรงเพื่อซัด เจ้าปีศาจแห่งท้องถนนนะครับผมนะ เรามาถึงที่ทดสอบความเร็วเจ้า NXS แล้วนะครับผม มา one two three ไป โอ้โห ไปแล้วครับผม ไป หวอนตอนนี้ความเร็ว สองร้อย แล้วนะผม มาดูกันนะว่า top speed ของเราจะ สุดที่เท่าไหร่นะผม โอ้โห top speed สุด อยู่ที่ สามร้อยห้า นะครับผม โอเค สามร้อยเจ็ด นะผมเห็นลางๆ ตอนนี้ top speed เราอยู่ที่ สามร้อยเจ็ด นะผม เรามาลากเจ้า NXS เข้าอุโมงค์กันต่อนะครับผม โอ้โห ตอนนี้อยู่สุดที่เกียร์หกนะครับผม อัตราเร่งก็เร็วมากนะครับผม แล้วก็ top speed อยู่ที่ สามร้อยเจ็ด นะครับผม โอ้โห ทะลุทุกกฎเกณฑ์นะครับผม สุดมากๆครับผมคันนี้ โอ้โห ถือว่าอัตราเร่งเร็วพอสมควรแล้วก็รถก็เร็วมากนะครับผม
At the roundabout, take the fourth exit.
โอ้ ข้างหน้า ข้างหน้า โอ้เบรกแทบไม่อยู่ โอ้ อ่า ถือว่าเห็นความเร็วของเจ้าคันนี้แล้วนะครับผม อ่า สวยนะครับผมเป็นรถในดวงใจของผมเลย แต่ว่าสภาพอาจยับเยิน เพราะว่าหาที่วิ่งนานไปหน่อยฮะผม อ่ะ
Is good news for all you drivers and
แล้วก็เจอกันใน part หน้านะครับผม ผมจะเอารถคันไหนมาวิ่งอีกนะครับผม อันนี้ผมหยิบของ รถ เจ ดี เอ็ม ในยุค เก้าสิบ มาวิ่งนะครับผม ครั้งหน้าอาจจะเป็น เจ ดี เอ็ม อีกนะครับผม แต่ว่าไม่รู้ว่าจะเป็นคันไหนนะฮะ แต่ว่าคันนี้ก็ได้หยิบเอาเจ้า NXS มานะครับผม เป็นรถที่แบบสุดที่สุดใน เจ ดี เอ็ม นะครับผม อ่ะสำหรับวันนี้ก็ขอจบลงเพียงนี้นะครับผม เจอกันคลิปหน้านะครับผม ว่าจะเอาคันไหนมาซิ่งอีกนะครับผม ว่าจะเอามาในยุคไหนนะครับผม อาจจะเป็นโฉมปัจจุบันก็ได้นะครับผม NXS นะฮะ bye bye ไปละ